สวัสดีเพื่อนๆชาวเซเว่นไนท์เกาหลีทุกคนนะครับเดี๋ยวจะเข้าสู่อัปเดต patch ประจำสัปดาห์นะในวันนี้เป็นการอัปเดต patch ประจำวันที่ สิบ มิถุนายน สองห้าหกสี่โดยเริ่มต้นมาจริงๆมันมีเนื้อเรื่องนะแต่น่าเสียดายที่เนื้อเรื่องมันไม่ใช่เนื้อเรื่องเดือนหน้านะมันเป็นเนื้อเรื่องย้อนความก็คือเราจำได้ไหมว่าตัวจูดาสเนี่ยได้สั่งให้ตัวบาเอลกับลูกน้องเขาหนึ่งคนไปตามหากลุ่มไฮริปเปอร์แล้วก็ฆ่าซะส่วนอีกคนนึงเนี่ยโดนสั่งให้ไปตามล่าเกี่ยวกับแผ่นหินมรกตซึ่งคนคนนั้นก็คือกีเดียนนั่นเองนะแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราน่าจะได้รู้จักกีเดียนเพิ่มมากขึ้นผ่านตัวของรักมิสเวกอะไรพวกนี้นะต่อมาเรามาพูดถึงกีเดียนกันนะกีเดียนเนี่ยเป็นตัวละครที่มีประเด็นตั้งแต่ตอนเข้ามาเลยก็คือตั้งแต่ท่า pose เลยนะว่า Ctrl C Ctrl V พารานอสนะซึ่งเขาก็ให้ความสำคัญแล้วก็บอกว่าเขาจะแก้ให้ซึ่งเขาก็แก้ให้ตามสัญญานะอ่ะเรามาเรามาดูความสามารถของกีเดียนกันนะซึ่งกีเดียนเนี่ยเป็นตัวละครท่าสมดุลแต่ว่าเขาดันมาด้วย speed สามสิบสองก็เลยส่งผลทำให้เขาไม่สามารถเป็นตัวเปิดได้นั่นเองนะแผนที่วางไว้ว่าจะเอากีเดียนเป็นตัวเปิดแล้วเอาไม่เป็นตัวโต้ก็คือเพราะยังไงเขามี passive ไปช่วยโต้เนี่ยก็เป็นหมันนะครับเปิดไม่ได้เนาะส่วนความสามารถ passive เขาจะมี buff เพิ่มพลังโจมตีกายภาพให้ตนเอง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งอันนี้ผมไม่ชอบนะครับอย่างที่บอกไปนะมันทำให้การเล่นกันเป็นทีมเนี่ยมันเสียหายไปนะครับมันไปแย่งความสามารถตำแหน่งของตัวละครสาย support ที่จะเอามาเพิ่มพลังโจมตีอะไรพวกนี้นะและอีกอย่างหนึ่งก็คือที่น่าเกลียดกว่าคือตัวละครตัวบาเอลเนี่ยตอนแรกความสามารถนี้เนี่ยต้องใช้ของรัก option top เลยทีเดียวแต่ตัวกีเดียนเนี่ยอยู่ในตัว passive เลยซึ่งก็รู้สึกว่ามันข้ามขั้นเกินไปหน่อยไหมแต่อะ เขามาอย่างนี้นะส่วนความสามารถที่สองก็คือมี cap เลือด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งน่าจะเป็น signature ของทีมนี้นะผมคิดว่าอย่างนั้นน่าจะคงเอาไว้เป็น signature คือทุกตัวละครน่าจะมี cap เลือด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กัน และก็มีความสามารถเมื่อตายจะฟื้นคืนชีพด้วย เอช พี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้หนึ่งครั้งซึ่งก็เป็นความสามารถที่ strong ตามปกตินะด้วยความที่มัน combo กับ cap เลือดพวกนี้รวมถึงทุกชีวิตของตนเองเนี่ยจะได้รับเกราะเลือดเทียม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ Max เอช พี ด้วยก็จะยิ่งทำให้เขาเนี่ยก็จะสามารถต้านทานตัวแหวนทะลุ cap ได้พอสมควรก็คือจะไม่ตายในทีเดียวนั่นเองนะเป็นวิธีการแก้ปัญหาที่ดูง่ายดีนะครับแล้วก็ตัวของรัก Option Top ของเขาเนี่ยจะมี passive คือเมื่อทีมตอบโต้เนี่ยกีเดียนจะออกไปโจมตีปกติใส่เป้าหมายซึ่งแน่นอนว่าทุกคนคงไม่ได้กะเอากีเดียนไปตีปกติแน่นอนเนาะคงกะเอาไปซัด เอส บี เอ ใส่ฝ่ายตรงข้ามแน่นอนซึ่ง เอส บี เอ ของกีเดียนก็มีโอกาสติดสูงถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือโจมตีหนึ่งเป้าหมาย หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่สามารถบล็อกและตอบโต้ได้ส่วน เอฟเฟกต์ที่สองเนี่ยทำ damage สองเป้าหมายที่มีพลังโจมตีสูงสุด เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จำนวนสองครั้งทะลุ buff แล้วก็ลบ buff เป้าหมายด้วยเรียกได้ว่าครบทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นการจี้ตัวละครสายโจมตีที่เป็นตัว damage ตัวทะลุ buff นี่ก็เอาไว้ทะลุพวกที่มี Void Turn ลบ buff เนี่ยก็คือเอามาต้านทานซอมบี้เห็นๆและตัวกีเดียนเนี่ยมันเป็นตัวละครที่ไม่ว่ายังไงถ้าเกิดทีมเราออกไปตีโต้มันออกไปตีโต้ด้วยแน่นอนเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ขอบอกเลยว่าน่าเกลียดจริงๆคือ ไม่กะเอาเทโอแอนเต้อะไรอย่างนี้กลับไปเล่นเลยเหรอเดฟออก้า ซี เอ็ม ออก้ามันไม่ปราณีเลยจริงๆ โอ้ยพูดแล้วเหมือนตลกนะแต่ผมเศร้าใจอยู่นะครับรู้สึกแบบเทโอแล้วน่าจะหายไปแน่นอนเลยอะส่วน skill เขานะครับ skill ที่หนึ่งนะ cooldown หนึ่งร้อยสิบวินาทีโจมตีศัตรูทั้งหมด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สามครั้งทะลุ buff แล้วก็ลบ buff เป็นครั้งอีกสองครั้งอัปเกรดต่อด้วยสิบหกจากเจ็ดสิบเป็นแปดสิบซึ่งจากเจ็ดสิบเป็นแปดสิบเนี่ยก็น่าจะแรงขึ้นนิดนึงแต่จุดที่เป็นหลักใจความสำคัญของ skill หนึ่งเนี่ยมันคือมันเป็น skill ที่สามารถ burn void ทิ้งได้แบบมหาศาลมากเลยมันตีทั้งทุกตัวสามครั้งแล้ว burn อีกสองครั้งก็คือมันออก skill นี้ทีเดียวเนี่ยมันหายไปเลยห้าครั้งที่เป็นพวก buff อะไรอย่างเงี้ยนะ skill สองก็เหมือนกันไม่ต่างกันเลยครับโจมตีศัตรูทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สองครั้ง chain combo และก็มอบ suppression effect หรือ buff บีบบังคับที่ตีหนึ่งนะหนึ่งครั้งมันน่าเกลียดตรงนี้ครับทุกตัวไม่พอนะเวลามันมี chain combo ก็หมายความว่าถ้าตัวละครฝั่งตรงข้ามหรือฝั่งเราตายเนี่ยแล้วมันจะได้ออกอีกทีนึงก็แสดงว่าตัวละครที่มันตายเกิดมามันก็จะโดนบีบบังคับอยู่ดีอะไรเงี้ย คือ ผมจะ perfect ไปไหน ส่วน skill Awake นะครับใช้เกรดสิบช่องโจมตีสี่เป้าด้วย fixed damage เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตัวละครสายสมดุลเนี่ยจากที่เราดูกันเมื่อวานในไลน์นะครับตัวละครทีมนี้หมายถึงกลุ่มนี้นะแล้วก็เป็นสายสมดุลเราอ้างอิงจากจูดาสพลังโจมตีได้อยู่ประมาณสัก เจ็ดหมื่น ซึ่งสามครั้งของ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีรวมๆแล้วน่าจะประมาณแสนสามถึงแสนสี่อะไรประมาณนั้นนะนะก็ถ้าเกิดทีมสายโจมตีโดนไปก็ตายนั่นเองนะครับส่วนทีมถึกโดนไปก็คางเหลืองนะก็คือ skill นี้ก็แรงมากๆอยู่ดีแล้วก็มีความสามารถมอบ buff ผลึกคริสตัลชุบชีวิตให้ตนเองทั้งๆที่ developer ก็บอกว่าไอ้ buff อันนี้เนี่ยมันโกงโอซาออกวาเนซ่ามาเพื่ออยากจะลบไอ้นี่ทิ้งเพราะมันลบไม่ได้ถ้าไม่นับว่ามันมี turn เขาเรียกว่ามากำหนดเวลาเหมือนตัวอีฟนะก็ยังจะยัดมาให้มันอีกแล้วก็ปลดล็อกตอนเลเวลห้าสิบจะสุ่มแผนการยืนศัตรูซึ่งเป็นอะไรที่น่ารำคาญมากเลยเป็นสิ่งที่ทีม speed หรือทีมสายโจมตีเนี่ยเกลียดมากๆต้องคอยหาสิ่งมากันมันนะแล้วก็ status เมื่อบวกสิบตอน Mid Awake อันนี้ก็มีประเด็นเหมือนกันนะครับคือฟื้นฟู เอช พี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จาก damage ที่ทำได้อันนี้ปกติแล้วก็เพิ่มพลังโจมตีห้าร้อยอันนี้ก็ปกติครับแต่มันไม่ปกติตรงต้านทานการโดนสั่งตายเนี่ยแหละอันนี้สิไม่ปกติจริง คือปกติแล้วเนี่ย status เมื่อบวกสิบตอน Mid Awake เนี่ยสามบรรทัดเนี่ยบรรทัดแรกจะเป็นเลือดพลังโจมตีป้องกันอย่างใดอย่างหนึ่งหรือจะค้าๆกันแต่มันจะประมาณนี้อีกสองบรรทัดที่เหลือเนี่ยอันนึงจะเป็นอะไรที่มีความพิเศษอาจจะมีอะไรแปลกๆเล็กๆน้อยๆเสริมๆไปก็จะเช่นดูดเลือดโจมตีสี่เป้าห้าเป้าแรงขึ้นอะไรเงี้ยครับมันจะเป็นดูอะไรที่มีพิเศษหน่อยส่วนอีกอันนึงเนี่ยมันจะเป็นการบวกพวก buff ธรรมดาเช่นบล็อกคีโฟกัส focus damage คี damage อะไรพวกนี้ส่วนใหญ่มันจะไม่ค่อยหนีจากนี้เท่าไหร่แต่ตัวละครนี้เป็นตัวละครแรกเลยที่ status บวกสิบตอน Mid Awake เนี่ยมีความสามารถพิเศษถึงสองบรรทัดในตัวละครเดียวก็คือต้านทานโดนสั่งตายแล้วก็ฟื้นฟู เอช พี ก็คือดูดเลือดนั่นเอง ก็เรียกได้ว่าเป็นตัวละครที่ก้าวข้ามขีดจำกัดทุกตัวละครออกไปเลยครับมีปัญหาแน่ๆผมคิดว่าตัวละครนี้น่าจะเป็นมะเร็งก้อนแรกของฝีมือออก้านะครับแต่ก็เข้าใจได้ก็คือช่วงนี้บริษัทอาจจะ มีรายได้น้อยเลยต้องการที่จะออกตัวละครใหม่ที่ผู้เล่นเติมแล้วอุ่นใจก็คือคิดว่าเติมแล้วน่าจะทำให้ทีมเก่งขึ้นได้แน่นอนอะไรประมาณนั้นหรอมั้งอันนี้เราพูดกันแบบจริงจังก็คือถ้าเรามองในแง่ที่ว่าณตอนนี้เนี่ยบริษัทเขาคนน้อยก็น่าจะทำให้ตัวละครใหม่เนี่ยออกช้าด้วยก็จะกลายเป็นว่าจังหวะที่เขาจะได้เงินเป็นก้อนๆเนี่ยก็จะยิ่งน้อยลงไปอีก ก็ถ้าเกิดจะออกมาเป็นตัวๆก็คือนานๆจะออกทีก็เอาให้มันได้เนื้อได้เนื้อจริงๆเลยดีกว่าอะไรนี้เขาอาจจะมองอย่างนั้นนะซึ่งระหว่างทางก็รีเมคตัวละครหรือไม่ก็ออกตัวละครพื้นแดงมาแก้ๆไปเรื่อยๆอะไรประมาณนั้น แต่เอาจริงๆแล้ว Seven Knights ก็เป็นอย่างนี้มาเสมอนะครับก็คือมันจะมีตัวละครที่ก้าวข้ามขีดจำกัดมาเป็นพักๆคือหลายๆเดือนอะปีนึงก็ได้จะมาสักตัวสองตัว ถ้านึกภาพไม่ออกก็ถ้ามองย้อนกลับไปก็จะมีจูดาสเลกินเลฟอะไรพวกนี้นะถ้าเกิดใครนึกภาพนะครับพวกตัวละครพวกนี้เนี่ยก็เป็นตัวละครที่สร้างปัญหาให้ตอนที่มานะเพราะว่ามันเก่งมากๆเลยเหมือนกันตัวละครนี้ก็น่าจะเป็นเขาเรียกว่าบรรทัดฐานก้าวข้ามอันใหม่ของ Seven Knights ละกันนะเดี๋ยวตัวละครอื่นๆก็หวังว่ามันจะได้ทำการรีเมคแล้วค่อยๆปรับขึ้นมาอาจจะไม่ต้องเก่งเท่ากีเดียนก็ได้แต่ปรับขึ้นมาให้มันพอจะเออเขาเรียกว่าตามทันบ้างอะไรเงี้ยนะซึ่งตัวละครนี้เนี่ย ถ้าให้ผมแนะนำก็คือไม่ว่าคุณจะเล่นทีมอะไรก็ตามแต่นะครับ ควรจะมีติดเอาไว้ถ้าเป็นไปได้นะคือถ้าเกิดคุณมีเงินเติมเอาของรัก option top มาเลยเนี่ยก็คือสุดยอดนะครับแต่ถ้าเกิดคุณไม่มีเงินขนาดนั้นผมก็แนะนำว่าเป็นตัวละครที่ ถ้าคุณไม่ได้ฟาร์ม soul ตัวละครอะไรเป็นพิเศษหรือไม่ได้ต้องการจะปั้นตัวอะไรเป็นพิเศษเนี่ยก็โฟกัสปั้นตัวนี้เผื่อไว้ก่อนเลยก็ได้นะครับคือกว่าที่ของรักจะมาให้เราใช้หรือถ้าเกิดคุณฟลุกได้ของรักจากอะไรก็ตามแต่เนี่ยก็จะได้ใช้งานได้ก็คือพยายามฟาร์ม soul หรือไม่ก็เอา ruby ไปเปิดตัวอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับแล้วแต่คุณเลยนะก็เป็นตัวละครที่ไม่ว่าคุณจะเล่นทีมอะไรก็ควรจะติดเอาไว้เพราะว่าความสามารถของมันจริงๆที่เป็นจุด peak ที่สุดเนี่ยก็คือตัว passive ที่เพื่อนโต้มันออกไปโต้ด้วยนั่นแหละครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจของตัวละครนี้ก็คงจะเป็นด้วยความที่มันต้านสั่งตายเนี่ยถ้าใส่แหวนโทษทีครับถ้าเป็นต่างหูล่อเท้าที่จะทำให้ล่อ skill สั่งตายเนี่ยแล้วมันโดนสั่งตายขึ้นมาจะทำให้ skill สั่งตายเป็นหมันหรือเปล่าอันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับก็เรียกได้ว่าโดยรวมแล้วตบมือนะครับต้องเรียกได้ว่า Seven Knights เรากลับสู่ยุค passive กับ skill ยาวแปดเมตรหลวงปู่เข็มอีกแล้วนั่นเองนะกลับเข้ามาสู่ยุคเดิมนะครับซึ่งตัวละครหนึ่งเนี่ยยาวหน้ากระดาษ เอ สี่ หนึ่งเลยประมาณนั้นนะนะเอาละครับส่วนที่เหลือสำหรับอัปเดตนี้ก็ด้วยความที่กิเดียนเป็นตัวละครใหม่มาเพราะฉะนั้นก็จะมีดันกระจกมานะครับก็เข้าไปเคลียร์เนาะใครผ่านได้ไหวก็เหมือนเดิมนะครับสั่งตายเอาแล้วก็การใช้ soul กิเดียนให้คุ้มที่ได้จากดันนี้ก็คือย้าย soul ก่อนนะครับแล้วค่อยกดรับ soul จากดันกระจกนะส่วนอื่นๆก็กิจกรรมเม ก็จะมีสามกิจกรรมใหม่มา อันนึงก็คือเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับกีเดียนก็คือให้ Awake Miss Awake บวกกีเดียนตอน Miss Awake บวกสิบแล้วก็เปิดหาให้เจอกีเดียนนั่นเองนะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นให้เราผสมตัวละครขึ้นหกดาว สูงสุดเนี่ยก็คือหกครั้งก็ได้ของรางวัลตามนี้ไปนะ อันนี้ก็พยายามนะครับสำหรับใครที่ไม่ใช่สายฟาร์มนะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นใช้กุญแจนะครับ อันนี้จะรีทุกวันนะ ใช้กุญแจร้อยดอกเขาก็จะแถมเพิ่มให้เราสามสิบดอกนั่นเอง ก็อย่าลืมมารับนะ ซึ่งทุกคนน่าจะใช้ถึงอยู่แล้วแหละกุญแจร้อยดอกอะเนาะ ส่วนเรื่องต่อมาก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับของสวยๆงามๆนะ ก็คือเกี่ยวกับตัวชุด costume นั่นเอง เหมือนเดิมนะครับ ช่วงนี้เขา rerun ชุด costume ตัวที่มันเคยเป็นแบบต้องเติมตังค์เนาะ ก็รีมาอีกแล้วนะครับห้าชุดนะ อันนึงก็เป็นโนอาชุด summer เหมือนชุดเดินเที่ยวชายหาดอะไรอย่างนี้นะ จูราสเปลี่ยนสี จังหวะแจ็คเปลี่ยนสี แล้วก็อันนี้ของเรกินเลฟซึ่งเป็น costume เจ็ด เค สอง นะ เป็นเธอน่าจะชื่อเฮเลนานะถ้าจำไม่ผิด แล้วก็ของเอมิเลียที่เป็นชุด costume ที่มีออร่าดำๆนั่นเอง ส่วนเรื่องตัว Guild War มันมี bug นะครับ เพราะฉะนั้นเขาเลยตัดสินใจที่จะตัดชึบเลยแล้วเดี๋ยวเขาชดเชยให้นะ เขาชดเชยให้เยอะอยู่นะครับ สองพัน ruby สองร้อยโทปาสแล้วก็สองบัตรสุ่มตั๋วชุด costume นะ เรียกได้ว่าน่าก็ถือว่าน่าจะคุ้มนะครับ แล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเนี่ยเขาน่าจะกลับมาเปิดให้อีกทีหนึ่ง แล้วก็ด้วยความที่มันมี bug เพราะฉะนั้นอาทิตย์หน้านะครับก็จะไม่มีตัวแบนใน Guild War นะอ๋อแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งผมก็ลืมพูดไปนะ ก็คือ Defense War ตอนนี้เนี่ยเขาจบซีซั่นที่เจ็ดไปแล้วเนาะ ก็สำหรับใครที่ชอบเล่นไอ้หมวดนี้ก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ ถือว่าเป็นช่วงพักละกันนะเอาละครับนี่ก็คือทั้งหมดของอัปเดต patch นี้นะหลังจากนี้ผมจะขอพูดอะไรสักหน่อยส่วนใครที่อยากดูแค่อัปเดตเฉยๆก็ปิดคลิปได้เลยนะครับ คือโดยรวมแล้วเนี่ยกีเดียนเนี่ยถึงแม้ว่าเราหมายถึงผมเนี่ยจะแซวมันนักแซวมันหนานะ แต่ถ้าเรามองในแง่ว่ามันคือตัวละครที่มาคอยทำให้เกมกระเพื่อมหรือทำให้เกมเดินไปข้างหน้าเนี่ยเรียกได้ว่าเราไม่ได้สัมผัสตัวละครแนวนี้มานานแล้วเหมือนกันนะครับ นานแล้วนะหลังจากที่ดอสปกับออก้าเขามารับหน้าที่เป็นคนทำงานของเซิร์ฟเวอร์เกาหลีเนี่ย เราก็ไม่ได้สัมผัสตัวละครที่เรารู้สึกว่ามันทรงพลังมากๆมาพักใหญ่ๆแล้ว การที่ตัวละครนี้มาแล้วถ้าเกิดมันสามารถสร้างแรงกระเพื่อมกับเกมได้บ้างก็ถือว่าน่าจะเป็นอะไรที่ดีละมั้งผมมองว่าอย่างนั้นนะอาจจะทำให้ผู้เล่นเนี่ยอยากเปย์อยากเติมแล้วทำให้เกมเนี่ยมีรายได้เพิ่มมากขึ้นแล้วก็เอาเงินส่วนนั้นนะไปจ้าง developer มาเพิ่มเพื่อพัฒนาในอนาคตอะไรก็ว่าไปอันนี้เรามองในแง่ดีนะส่วนแง่เสียมีอยู่แล้วครับแน่นอนนะตัวละครเก่งขนาดนี้ให้ตายยังไงเนี่ยในอนาคตถ้าเกิดเขาตัดสินใจจะเขี่ยกีเดียนออกเนี่ยเหนื่อยแน่นอนครับเพราะตัวละครมันเก่งมากจริงๆซึ่งถ้าเกิดถามว่าตัวละครนี้เก่งขนาดไหนผมว่านะอ่ะเดี๋ยวเราลองกดดู พี วี พี สักหน่อยดีกว่านะ ผมว่าน่าจะไม่ไม่นานเกินรอเรียบร้อยครับตัวละครเก่งมากขนาดไหนแต่อย่างที่ท่านเห็นแหละครับภายในเวลานี้ที่ผมอัดคลิปอยู่ก็ไม่เกินสัก สองถึงสาม ชั่วโมงดีนะครับกิเดียนเข้าสู่ meta แล้วขึ้นเป็นทีมอันดับหนึ่งคืออันดับหนึ่งเขาตัดสินใจใช้กิเดียนเลยก็น่าจะเป็นการบ่งบอกอย่างเห็นได้ชัดว่าส่งผลขนาดไหนนั่นเองนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับขอขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายสวัสดีครับ